วงในยันชัดไม่ล่าอันเด2เหตุผล พรีวิวลิเวอร์พูลเจอกับตูลูสศึกยูโรปาลีกนัดชี้ชะตาเข้ารอบติดตามกันในข่าวสารวันนี้สวัสดีครับอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับวันนี้9พฤศจิกายนนะครับก็มีเรื่องราวของอันเดมาฝากกันเพิ่มเติมครั้งนี้มาจากวงในสายข่าวของลิเวอร์พูลเองที่บอกว่า2เหตุผลไม่ล่าแล้วเดี๋ยวเรามาชี้แจงเรื่องนี้กันอย่างละเอียดนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ซูซูกิ สำหรับโบนัสส่งท้ายปี3ต่อนะครับก็เป็น Triple Bonus Deal ต่อแรกนะครับช่วยผ่อนสูงสุดนาน2ปีต่อที่2ส่วนลด 15,000 บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรทางการเกษตรนะครับแล้วก็ต่อที่3นะครับ ดอกเบี้ยในราคาสุดพิเศษนะครับรับไปเลยนะครับ ก็ไปเลยครับที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki นะครับรวมไปถึงพื้น Smartmatt สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครที่ต้องการปูพื้นบ้านใหม่วัสดุเกรด virgin ปูพื้นแข็งแรงทนทานหรูหรากันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% นะครับโฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smartmatt หรือโทร 063-208-1188 นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะฮะคืนนี้ลิเวอร์พูลครับ วันพฤหัสบดี ที่ 9 พฤศจิกายนมีศึกยูโรปาลีกครับรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 ของลิเวอร์พูลเราอยู่ในกลุ่มE นะฮะ ของเราเนี่ยเตะในเวลาเที่ยงคืน 45 ผมว่าถือเป็นเวลาดีสำหรับแฟนบอลเมืองไทยที่แบบเอ้ยก็ไม่อยากดูดึกมากอ่ะ เที่ยงคืน 45 ครับนะถ่ายทอดสดทาง beIN 3นะฮะช่อง beIN 3 ใครที่สมัครแพ็กเกจไว้แล้วก็ดูได้ในเว็บไซต์ในอะไรต่างๆที่ของ beIN นะฮะ บุกไปเยือนที่บ้านของตูลูสนะครับสำหรับรอบนี้ ก็ สำหรับ สถิติหรือว่าฟอร์มผลงานของทั้ง2ทีมเนี่ยลิเวอร์พูลมีนัดล่าสุดครับเสมอกับลูตันทาวน์แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ชนะรัวๆมา ก็เรียกได้ว่าก็ยังไม่แพ้ใครมานานแล้วเหมือนกัน แพ้ก็คือมีนัดเดียวในซีซั่นนี้ก็คือการแพ้สเปอร์นะครับส่วนฝั่งคู่แข่งตูลูสเนี่ยหลังจากแพ้ลิเวอร์พูลในเกมลีกพวกเขาแพ้ต่อเนื่องอีก2นัดก็คือแพ้มงเปริเยกับแพ้เลออาฟ ทำให้ ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีก่อนเจอเกมลิเวอร์พูลไม่ชนะใครมา5เกมติดต่อกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การเจอลิเวอร์พูลเรื่องแรงจูงใจอะไรต่างๆนานาเรื่องเกมยุโรปพวกเขาก็อยากจะเข้ารอบอยากจะเก็บแต้มพวกเขาอาจจะเล่นได้ดีกว่าเกมลีกก็ได้อันนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ความพร้อมนะครับจากบทสัมภาษณ์ของครอปแล้วก็จากภาพการซ้อมต่างๆนานา อ่ะดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับเฟอร์กิลฟานไดค์เจอเกนคล็อป confirm นะครับว่ามีอาการป่วยนิดหน่อย ป่วยเล็กน้อยไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่ เราไม่อยากจะให้เขา ขึ้นมาบนเครื่องด้วยเพราะว่า คนที่ป่วยเนี่ยมันสามารถแพร่เชื้อกันได้เนาะทุกคนเข้าใจสมมติว่าป่วยเป็นหวัดเป็นอะไรแค่นี้ ใช้ชีวิตร่วมกันก็สามารถติดกันได้แล้วก็ไม่แพร่เชื้อดีกว่าอยู่บ้านพักผ่อนให้หายดีกว่า ดังนั้นเกมคืนนี้ไม่พร้อมแน่นอนแต่ว่าสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นี้ที่จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดคล็อปเชื่อว่ามีโอกาสลงได้ตามปกติน่าจะหายทันแค่ป่วยธรรมดานะฮะ ขณะที่เคอร์ติสโจนนะครับไล่กันไป เคอร์ติสโจนเนี่ยตั้งแต่เกมลีก นัดล่าสุดกับลูตันก็ไม่มีชื่อเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บล่าสุดเพิ่ง confirm ครับว่าเจ็บเป็น hamstring จากสัปดาห์ก่อน เป็นอาการเจ็บในเกรดที่คล็อปใช้คำว่า low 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 grade ก็คือเบามากๆเบามากๆแต่ น่าจะ โอกาสน้อยมากที่จะทันในเกมสุดสัปดาห์นี้แบบน้อยโคตรๆอ่ะ เกมนี้ไม่ทันแน่ๆเกมกับเบรนท์ฟอร์ดคือ น้อยมากๆแต่พอหลังจบเกมกับเบรนท์ฟอร์ดมันจะเป็นเบรกทีมชาติ2สัปดาห์เขาบอกว่ากลับมาทันแน่นอน 100% นะเพราะเป็นการเจ็บแบบเกรดเบา นะครับสำหรับ hamstring ส่วนไลอันกราเฟนแบร์กคนซ้ายฮะคล็อปบอกว่าเจ็บเข่านิดหน่อยจากเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ยที่เพิ่งเล่นน่ะเจ็บมาแล้วก็พักมาวัน2วันวันพุธ เริ่มวิ่งได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความฟิตน่าจะยังไม่ถึงเพิ่งเริ่มวิ่งได้ก็อ่ะไม่เป็นไรพักไปก่อน และเกมกับเบรนท์ฟอร์ดในสุดสัปดาห์นี้เขาบอกว่ามีโอกาสลงนะครับมีโอกาสเลยแหละแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ทันจริงๆหลังเบรกทีมชาติก็พร้อมนะแต่สุดสัปดาห์นี้โอกาสมากกว่าโจนอ่ะเราจะเปรียบเทียบให้มันเห็นความต่างแบบนี้นะครับ ส่วนไบเซติส กับเตียโก้ก็ยังคงซ้อมไม่ได้ตามเดิมนะครับส่วนคอนเนอร์แบดลี่เนี่ย มีภาพในคลิปนะว่าเขาเริ่มซ้อมเบาๆได้บ้างแล้วดังนั้น แบดลี่นี่เข้าใกล้ครับขยับเข้าใกล้แต่ก็ยังไม่พร้อมสำหรับนัดนี้ครับ ส่วนภาพจากการที่ดูว่าใครเดินทางไปที่ฝรั่งเศสบ้างวันนี้ไปเยือนที่ฝรั่งเศสนะครับก็จะเห็นว่าหลายๆคนเดินทางกันนะผู้เล่น senior เจอเก้นคล็อปก็ไปกันหลายคนยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่าจุดที่น่าโฟกัสก็คือดาวรุ่งมากกว่าว่าใครไปบ้าง นะฮะ ลูโชให้ดูลูโชก่อนยิ้มแย้มแจ่มใสดีพูดถึงลูโชก่อนเลยแล้วกัน ดีอาร์สเนี่ยยิ้มแฉ่งครับเจอเก้นคล็อปบอกว่าตอนนี้ ยังไม่ได้รับข่าวเพิ่มเติมว่าคุณพ่อปล่อยตัวออกมาถูกปล่อยตัวออกมาหรือยังแต่ทิศทางมันก็ยังบวกอยู่แต่มันก็ยังคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย สัปดาห์ก่อนดีอาร์สจะตัดสินใจไม่ไปโคลอมเบียเพราะว่าไปไม่สามารถไปได้และเขาก็อยู่ซ้อมกับเราเขาอยากอยู่กับเราเขาจะเดินทางไปกับเราด้วยที่ฝรั่งเศสนี่ซึ่งก็เดินทางจริงๆแล้วเขาบอกว่าพร้อมเป็นตัวเลือกแต่นั้นคืนนี้ไม่แน่ดีอาร์ตอาจจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับแล้วก็เริ่มได้เห็นรอยยิ้มของดีอาร์ตมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ ดาวรุ่งที่เดินทางไปด้วยอย่างเอเลียตผมไม่นับนะแม้ว่าจริงๆอ่ะด้วยวัยอ่ะเป็นดาวรุ่งได้แต่ผมนับว่าเขาเป็น senior ไปแล้วเพราะเขาอยู่ชุดใหญ่ไปแล้ว นี่ดาวรุ่งจริงๆต้องนับพวกเบนโดกครับ เบนโดกหายเจ็บกลับมาซ้อมได้1สัปดาห์กว่าๆเต็มๆก็พร้อมเป็นตัวเลือกเช่นกันควอนซ่านี่ก็น่าจะได้รับโอกาสตัวจริงคืนนี้ครอปชมยับเลยนะฮะ แล้วก็พวกสแกนลอนก็ติดไปด้วยอาจจะเป็นชื่อสำรอง ก็ไม่แน่ มีนี่ครับลุคแชมเบอร์สคนขวานะครับแล้วก็แม็กคอนเนล นะอาจจะมีชื่อสำรองเหมือนกัน นะครับแล้วก็ดาวรุ่งคนนี้ แล้วก็มีเคสกอร์ดอนครับที่โอ้โหนี่ถือว่า มีชื่อแบบเดินทางไปกับทีมชุดใหญ่ด้วยครั้งแรกในรอบแบบ เป็นปีอะผมว่านะปีกว่าด้วยซ้ำอะ คือก่อนหน้านี้เจ็บมานานมากแล้วกลับมาเล่น U21 แต่ตอนนี้กลับมาเล่นชุดใหญ่เลยแล้วนะครับ โอเค ในศึกยูโรปาลีกนะครับ เวลาใครมานั่งสัมภาษณ์ต่อจากคล็อปหรือว่าบอลยุโรปก็ตามเนี่ย สังเกตว่าใครที่นั่งสัมภาษณ์ต่อคนนั้นจะได้ลงตัวจริงแน่ๆแบบสถิติมันเป็นอย่างนั้นมา 100% ตลอดวันนี้เป็น คีวินเคเลเฮอร์นะครับที่ สัมภาษณ์ ก่อนเกมดังนั้นเคเลเฮอร์เนี่ยการันตีตัวจริงแน่นอน 100% แล้วเขาก็สัมภาษณ์ในหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจผมก็เก็บมาฝากสั้นๆคือเขาบอกว่า ตอนนี้ สิ่งสำคัญมากๆคือการพยายามซ้อมและถ้าได้โอกาสลงเล่นก็ทำให้ดีที่สุดและเขาก็ยังมีความมุ่งมั่นยังมี ambition ยังมี ความทะเยอทะยานที่อยากจะเป็นมือหนึ่ง นะ number one ไม่ใช่ว่าอยู่แบบสังกตายคือตอนนี้เป็น backup ก็จริงแต่เขา ก็จะซ้อมด้วยความหวังที่ว่าวันหนึ่งอาจจะได้เป็นตัวจริงก็ได้ แบบนี้นะฮะแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆโอกาสที่ได้รับก็ คืนนี้ก็มาลุยกันต่อครับสำหรับคีวินเคเลเฮอร์นะฮะมาดูบทสัมภาษณ์ของคล็อป กับประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เขาบอกว่านัดนี้ก็จะมี rotation แน่ๆตราบใดที่เรายังสามารถ rotation ได้ เราจะทำ นะเรื่องของความสดของร่างกายก็สำคัญและที่ผ่านมา3นัดแรกเรา rotation แล้วเราก็ทำได้ดีนะครับเรามี2ทีมที่สลับกันเล่นแล้วก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้ง2ทีมเราไม่สามารถใช้ตัวจริงได้ในชุดเดิมๆทุกนัดติดต่อกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้ แต่ผมบอกไม่ได้หรอกว่าจะเปลี่ยนกี่คนคือคล็อปเขาชอบอุบไตอยู่แล้วนะ อาจจะเปลี่ยนแค่ไม่กี่คนก็ได้เดี๋ยวคุณก็รอนับเอาแล้วกัน นะแต่เราจะพยายามเปลี่ยนก็จริง rotation ก็จริงแต่จะเป็นชุดที่แกร่งพอที่จะแบบ หวังชัยชนะได้อะไม่ใช่ว่าจัดมั่วซั่วนะฮะ เราอยากจะชนะเราต้องการแข้งขาที่สดใหม่พร้อมวิ่งไล่และก็พร้อมกับคุณภาพการเล่นด้วย ตูลูสนะครับคล็อปก็ชมว่าตูลูสเป็นทีมที่เชียร์โหดมากนะทีมนึงเลย ตั้งแต่เกมที่มาเยือนแอนฟิลด์เห็นแล้วว่าแฟนบอลของเขาเชียร์โหดมากดังนั้นการไปเยือนตูลูสคืนนี้น่าจะได้เจอกับบรรยากาศที่สุดๆแน่ๆนอกจากนั้นเนี่ยตูลูสยังเล่นฟุตบอลได้ดีด้วยไม่ใช่แค่บรรยากาศแฟนบอลเท่านั้นดังนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับความยากลำบาก2เรื่องนี้ ไม่ง่ายแน่เราต้องพยายามเล่นให้ดีเท่านั้นอะถ้าเล่นไม่ดีไม่น่าได้3แต้มแต่ถ้าเล่นดีจะมีหวังได้3แต้มแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเราต้องไปแบบพยายามครับแล้วก็ผมเดาว่านะคล็อปบอกว่าผมเดาว่าตูลูสเนี่ย จะมาจัดหนักใส่เราแน่จะจัดชุดที่แกร่งที่สุดลงเล่นเจอกับเราแน่เพราะพวกเขาเองก็อยากจะเข้ารอบในศึกฟุตบอลยุโรปแบบนี้ นะ แบบคือทางนู้นเข้ามาแบบในบ้านตัวเองด้วยเขาใส่แน่ฮะ ซึ่งเมื่อดูจากตารางคะแนนครับตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่1มี9แต้ม อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะถ้าเราชนะการันตีเข้ารอบเลยครับ อันดับ จะอันดับ1ของกลุ่มไหม ช่องว่างตอนนี้อยู่ที่5แต้มเนาะ4กับ9ยังไม่ถึงขั้นการันตีอันดับ1ของกลุ่มแต่ถ้าสมมติเราชนะตูลูสแล้วยูนิองแซงเกรัวเนี่ยไม่ชนะลาดลิ้นสมมติเสมอไอ้อย่างนั้นจะที่1เลยแต่ถ้าชนะเนี่ยเอางี้ ชนะการันตีเข้ารอบแต่ยังไม่ชัวร์ว่าที่1หรือที่2แต่ถ้าชนะ แล้ว ยูนิโอเซงเกลัวไม่ชนะอันนี้เราจะการันตีเข้าที่1ดังนั้นคืนนี้มันเหมือนเป็นตั๋วเลยฮะถ้าชนะเราก็ได้ตั๋วแน่ๆ ไม่ใบใดก็ใบหนึ่ง แล้วก็ไปลุ้นต่อแบบมันจะง่ายขึ้นเยอะอีก2นัดมันจะง่ายสำหรับเราขึ้นเยอะเลยงั้นคืนนี้มันก็สำคัญมากส่วนตูลูสเองถ้าพวกเขาอยากจะลุ้นเข้ารอบพวกเขาต้องมีแต้มครับ แบบต้องพยายามมีแต้มเกมนี้2เกมสุดท้ายพวกเขาจะได้มีไม่ยากเกินไปอะไรแบบนี้ดังนั้นตูลูสพวกเขาไม่มาเล่นแบบอแอแอแน่อย่างน้อยพวกเขาต้องการ1แต้มแน่ๆ นะครับ ตูลูสนะครับก็ 4-3-3 เหมือนเดิมคนที่เราต้องระวังก็คือดาริงก้าที่ยิงเราเมื่อนัดที่แล้วแล้วก็ดอนนุมเนี่ยพวกนี้นะตัวทีเด็ดของพวกเขา ในขณะที่ฝั่งลิเวอร์พูลของเราครับ 4-3-3 ครับคู่สกอร์คาดว่าเป็นเคเลเฮอร์ผมเชื่อว่าใช่คู่เซนเตอร์มาติบคอนซ่าเป็นไปได้ครับเป็นไปได้แล้วก็โกเมสอาจจะเล่นแบ็คขวาถ้าพัก เทนแล้วก็ด้านซ้ายน่าจะเป็นซิมิการ์ครับเพราะว่านัดที่แล้วใช้โกเมสเล่นแบ็คซ้ายไปแล้วนัดนี้น่าจะเป็นซิมิการ์ส่วน3กองกลางครับเอเลียตเอนโดกาเฟนแบก ผมก็ว่ามีโอกาสออกเซตนี้เพราะว่าแม็คคลิสเตอร์อาจจะได้พักหรือไม่แน่อาจจะเป็นแม็คคลิสเตอร์ลงไม่รู้เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้แม็คคลิสเตอร์โดนแบน นะแต่ว่าถามว่าเป็นเซตนี้ก็พอได้ แต่กาเฟนแบกไม่ได้ลืมไปกาเฟนแบกนี่ฮูสกอร์พลาดครับกาเฟนแบกครอบย้ำแล้วว่าไม่พร้อมดังนั้นตรงนี้อาจจะเป็นใครเดีย แม็คคลิสเตอร์ก็ได้ เราอาจจะได้เห็นแม็คคลิสเตอร์เล่นเบอร์8ในวันนี้ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะ แนวรุกครับเบนโดกักโปดีอาร์ตก็ มีโอกาสออกเซตนี้ได้เหมือนกัน ไม่แน่ครับ มันจัดได้หลายแบบมาดูดิจิทัลฟิลจัดบ้างนะมันแบบนี้บอกว่ามันจัดได้หลายแบบครับ มันต้องอ่านใจนี่แม็คคลิสเตอร์เอนโดเอเลียตผมว่ากลางเซตนี้แหละวันนี้เราอาจจะได้เห็นแม็คคลิสเตอร์เล่นเบอร์8ครับ นะ แล้วก็โชต้ากักโปโดกอะไรเงี้ยแล้วแต่เขาจะใช้ฮะ นะหรือจะเป็นเนี่ยดีอาร์ตกักโปโดก รอดูครับคืนนี้นะ เที่ยงคืน45นาที นะครับ ส่วนเรื่องราวของอันเดร นะครับที่เป็นข่าวกับเรามาอย่างต่อเนื่องวันนี้มีอัปเดตและเป็นอัปเดตที่สำคัญสำคัญตรงที่เป็นนักข่าวสายหงส์2คนที่มีความน่าเชื่อถือ คนแรกครับจากในเว็บไซต์ This Anfield โดยเดวิดลินส์นะครับ เขาบอกว่า Liverpool not planning January move for Andre นะครับ ลิเวอร์พูลไม่มี plan ในการ ซื้ออันเดรล่าอันเดรในช่วงเดือนมกราคม นะแม้ว่าซัมเมอร์จะมีการติดต่อสอบถามอยากได้จริงๆอะไรก็ตามแต่ว่ามกราไม่มีแผนนั้นเพราะอะไรมาฟังเหตุผลจากเดวิดลินส์กันก่อน เดวิดลินส์บอกว่า แม้ว่าจะมีพวกฟูลแลมอาร์เซนอลก็สนใจนะแต่ลิเวอร์พูลไม่สนไปร่วมแย่งล่าเพราะว่าตอนแรกที่อยากได้มันคือซัมเมอร์ และเมื่อซัมเมอร์ไม่ได้ฝั่งนู้นปฏิเสธเราสอบถามเข้าไปแล้วฝั่งนู้นไม่ยอมขายให้เราเราไปเลือกซื้อเอนโดมาแล้ว และเราเลือกซื้อไลอันกาเฟนแบกมาแล้วเราซื้อมาแล้ว2คน ไม่มีความจำเป็นต้องซื้อเพิ่มนี่คือเหตุผลจากทางฝั่งเดวิดลินช์ ในขณะที่ เอียนดรอยหัวหน้านักข่าวสายหงแดงของเว็บไซต์ลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นเมืองลิเวอร์พูล ก็พูดไปในทิศทางเดียวกันแหล่งข่าวน่าจะได้มาใกล้เคียงกันเลยแหละโดยเขาบอกนะครับว่า ลิเวอร์พูลไม่สนใจเซ็นอันเดรในเดือนมกราคมเพราะมีเอนโดแล้วที่เล่นหมายเลข6ได้ 2 แม็กคาริเตอร์ตอนนี้ก็เล่นเบอร์6อยู่ แม้ว่าแฟนบอลอย่างเราจะไม่พอใจก็ตามผมเชื่อเลยว่าข่าวนี้ออกไปเนี่ยแฟนบอลจะต้องรู้สึกไม่โอเคกับทิศทางของสโมสรแน่ๆและอีกหนึ่งเหตุผลคือ นี่ฮะ ลิเวอร์พูลครับ ไม่ต้องการที่จะไปซื้อใครมาเพิ่มเพื่อขวางการเจริญเติบโตขวางการลงเล่นของไบเซติด เมื่อไบเซติดหายเจ็บกลับมา ไบเซติดอาจจะกลับมาใน พฤศจิกายนนี้หรือธันวาคมเชิงๆเนี้ย ลิเวอร์พูลก็อยากจะให้โอกาสไบเซติดได้เล่น หรือหลังจากนี้ก็ตามอาจจะมกราแล้วก็ตามที่เดี๋ยวหายมาเมื่อไหร่อ่ะก็จะให้เล่น นะ ซึ่งก็ไม่อยากจะไปซื้อใครมาขวางโอกาสลงเล่นตรงนี้ ก็ ทำให้ เหมือนมีคนที่เล่นกองกลางตัวรับได้3คนอ่ะไม่อยากจะไปซื้อตัวที่4มากองกันอารมณ์ประมาณนั้นครับ นะผมเชื่อเลยว่าข่าวนี้ออกไปหลายคนอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่สิทธิแต่ละคนเลยนะครับแต่ว่าคอมเมนต์ก็ให้เกียรติกันนะครับถ้าเห็นไม่ตรงกันเนาะ โดยส่วนตัวเองผมเป็นมุมกักๆนะได้ก็ดีอันเดย์ ไม่ได้ผมก็รู้สึกว่า มันก็ถ้าซื้อมามันก็ทับๆกันนะมันก็มีเหตุผลที่ฟังขึ้นทั้งสองด้านอ่ะ แล้วถ้าไบเซติดกลับมาผมว่าไบเซติดจะเล่นได้ แบบระดับฝีเท้าอะไรเงี้ยพรสวรรค์นะได้อยู่แล้ว ก็แล้วแต่มุมมองฮะแต่ถ้าซื้ออันเดได้ก็ดีเพราะมันก็ดูน่าซื้อใช่ไหม ทีเนี้ยนักข่าวสายฟุตบอลบราซิลนะครับอย่างบรูโน่อาร์ดาเดของ UOL Esporte นะฮะ เมื่อวานนี้เขาเป็นคนรายงานเองแหละว่าฟูลแลมเป็นทีมเต็งใช่ไหมพอเขาเห็นข่าวนี้ว่าลิเวอร์พูลไม่สนใจล่าตัวเนี่ยบรูโน่อาร์ดาเดบอกเลยว่า freeway to Fulham ก็คือสบายเลยครับ เหมือนฟูลแลมแทบจะเป็นทีมเต็งทีมเดียวแบบโดยที่อาร์เซนอลก็ไม่ค่อยสนลิเวอร์พูลก็ไม่เอาฟูลแลมเต็งจ๋าๆเลยเขาบอกแบบนี้จริงไม่จริงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง นะ ทิ้งท้ายกันที่ หนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองของสโมสรเราตอนนี้ที่อยู่ในชุดเยาวชนนะยังไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่ เทร เอนโยนี่ ดาวรุ่งที่พรสวรรค์ซื้อมาปีนี้ ซื้อมาจากเลสเตอร์แล้วก็ผลงานโหดจัดๆอยู่ U18 อายุ16นะฮะแต่อยู่ U18 เก่งเกิน จนเขาดันขึ้น U21 เพิ่งดันได้มานัดนี้เป็นนัดที่2นัดแรกอาจจะแพ้ก็จริงแต่นัดที่2เนี่ยเล่นในศึก EFL Trophy เป็นบอลถ้วยที่ไปเตะกับพวกทีมลีกล่างลีกวันลีกทูอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันยากนะการเจอกับทีมนักฟุตบอลอาชีพจริงๆอ่ะ ปรากฏว่าลิเวอร์พูลเราชนะไม่พอเจ้าหนูนี่ได้ประสบการณ์ยอดเยี่ยมแล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย นะมีสถิติการเข้าปะทะทำ key pass intercept อะไรพวกนี้ยอดเยี่ยม เจ้าหนูนี่ก็โพสต์ว่าโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากกับการได้รับโอกาสลงเล่นในศึก EFL Trophy Last Night นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะไอ้เจ้าหนูนี่ให้เราจำชื่อไว้ว่า เป็นสตาร์ที่โดดเด่นประจำ Academy เราในซีซั่นนี้นะครับ ในซัมเมอร์ถัดไปเราก็ดูว่าเขาจะได้รับโอกาสไหมแต่ 16 เองฮะแล้วเล่นได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันได้ง่ายๆนะครับกดSubscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้วันนี้หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ